พระเอกสุดฮอตอวยพรวันเกิดสุดซึ้งให้กับคุณแม่แจ้งพบเนื้อร้ายในตับและแห่ส่งให้กำลังใจและคุณแม่ที่พระเอกดัง ต้องบอกเลยว่าคนบันเทิงแฟนคลับต่างก็ส่งกำลังใจให้กับพระเอกดังพระเอกหนุ่มสุดฮอตมีนพิวันที่อัมพรนิชสถานพร หลังจากล่าสุดก็เคลื่อนไหวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยโพสต์ภาพรวมเฟรมกับคุณแม่ เมื่อคุณอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่พร้อมกับแจ้งข่าวว่าพบก้อนเนื้อร้ายในตับแม่ และก็บอกว่าแฮปปี้นะ 63 แล้วต้อง 85 นะ 85 ปีที่พามาพร้อมกับเนื้อร้ายที่ก้อนเล็กๆในตับและแต่เดี๋ยวมันก็จะต้องโดนผ่าแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็กายเพราะร่างกายพร้อมใจพร้อมเงินพร้อมหรือเปล่า55แข็งแรงจะได้มีแรงบ่นลูกและบ่นหมาไปนานๆนะคะ ทีมงานก็ขอให้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ